สุดยอดเลยปิดวงวันที่แปดเช้าวันที่เก้าขึ้นบ้านใหม่ไม่แทบจะไม่ได้พักโอ้ยครับทุกคนมันลากยาวมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยครับสองตั้งแต่สองสามมือที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ นอนวันละสี่ห้าชั่วโมงแล้วมันเป็นกังวล ครับ พี่น้องติดภารกิจอย่างน้อหรือว่าไปไสเมิด แฟนคลับ เอ บี แฟนคลับ เอ บี ที่มีชีวิตอยู่ ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีข่าวมาประกาศประชาสัมพันธ์บอกบอกพี่น้องครับผม ในเบื้องต้นก็คือเราขยับวันปิดฤดูกาลนะฮะจาก ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยมาเป็นวันที่ แปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ นั่นก็มีความจำเป็นครับเนื่องจากงานในช่วง หลังจาก คิวงานช่วงช่วงกลางเดือนนะครับโดนยกเลิกไปทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด คิวมันเหตุให้งาน บ่ต่อเนื่องกันนะครับก็ต้องทิ้งลูกน้องไว้บ้านรองานปิดวง ร่วมสิบกว่าวันนะครับก็ได้ ก็เลยอยากให้ มันแล้วมันทัวร์ไหมครับคือลูกน้องเขากับมานอนบ้านสั้นขาจอบถ้าไปงานเดียวมันก็บ่คุ้มเขานะครับแล้วก็ของเฮาเฮาก็ ด้วยการว่าดูแลคนส่วนหลายเนาะครับแล้วผมก็ต้องเฮ็ดภารกิจอื่นๆนำนะฮะผู้อยู่บ้านก็เป็นแม่เป็นปลัดจังซี่ครับ ก็ เป็นห่วงแม่ห่วงเอื้อยนำคือกันนะครับเพราะว่าเรากับเขาเจ้าก็ดูแลแบบ ก็คือเบิ่งบ่ทั่วถึงนะครับแล้วอีกอย่างนึงลูกๆน้องๆสิเขาก็ คือถ้ารองานเดียวเขาก็คิดว่าน่าจะรีบปิดรีบจบแล้วก็รีบกลับไปทำภารกิจที่บ้านช่วยพ่อช่วยแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือไปหารับจ็อบพิเศษครับผมก็เลยดึงเขามาปิดฤดูกาลในวันที่แปด ซึ่ง ในห่วงเนี่ยมันก็สิมีงานหลายอย่างต่อกันเลยนะฮะ ก็คืองานขึ้นบ้านใหม่นี่ทำบุญนี่เฮาว่างไว้ก็คือวันที่เก้ามิถุนายนนะครับว่างไว้แบบเชิญ อ่านิมนต์พระ แล้วก็แขกผู้ใหญ่ ไปตั้งแต่ ตั้งแต่ปลายกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วที่นี่พอเลื่อนมาปิดฤดูกาลวันที่แปดเนี่ย เลื่อนมาได้มือเดียวเพราะว่าเป็นมือเดียวที่สามารถเคลียร์งานของแอนอรดีได้ นะครับเพราะเคยสัญญากับพี่น้องว่าจะต้องเอาเวทีแอนมาตั้งข้างกันไหมครับก็เลยมีวันที่แปดวันเดียวนะตอนแรกก็ไม่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเคลียร์ได้ไม่ได้แต่ผมก็มันมันได้ขยับแล้วก็จึงเคลียร์งานของของแอนที่หลัง นะครับก็ปรากฏว่าเจ้าภาพที่จองแอนไว้เพิ่งเข้าใจนะครับก็เลยเคลียร์กันได้ก็แอนก็ได้มาเต็มวงนะครับมาเอาเวทีแสงสีเสียงมาด้วยตั้งเวทีข้างกันเลย วันขึ้นบ้านใหม่เนี่ยมันก็เลื่อนบ่ได้อยู่แล้วเพราะทั้งพระผู้ใหญ่ทั้งแขกผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ เลี้ยงปาร์ตี้ลูกน้องเนี่ยตอนแรกเขาปิดยี่สิบเอ็ดปิดฤดูกาลยี่สิบสองเขามีกำหนดว่าเขาสิเลี้ยงลูกน้องก็เลยต้องขยับมือมือเลี้ยงส่งลูกน้องเลี้ยงขอบคุณลูกน้องอ่ะเลี้ยงขอบคุณทีมงาน ถ้าสิขยับมาวันที่สิบ วันที่เก้าก็บ่ได้ปกติปิดวงแล้วก็มือต่อมาก็เลี้ยงเนาะคันปิดวงแปดมือวันที่เก้าก็ต้องเลี้ยง ขอบคุณลูกน้อง ก็มาติดงานขึ้นบ้านใหม่ถ้าสิไปเลี้ยงวันที่สิบก็เหมือนกับมันต้องชะลอไปอีกแล้วคุณแอนก็บ่ว่างพร้อมก็เลย มาเป็นเลี้ยงวันนี้นะครับวันที่ห้า นะครับวันที่ห้า เลี้ยงมื้อนี้วันที่ห้ามีวงดนตรีเดือนฉายดาวยั่วฉะนั้นนั่นก็หมายถึงว่าวันนี้เลี้ยงปิดฤดูกาลนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะมาจัดสถานที่จัดบ้าน เพื่อที่เตรียมงานขึ้นบ้านใหม่แล้วก็วันที่ เจ็ด วันวันนี้วันที่ห้าเลี้ยงปิดฤดูกาลนะครับเลี้ยงขอบคุณลูกน้องปิดฤดูกาล วันที่หกก็กลับมาเอาของมาจัดสถานที่เพราะเราไม่ได้จ้างออร์แกไนซ์มีแต่ญาติพี่น้อง มีแต่ครอบครัวสิไหมครับกับนิมนต์พระเก่ารูปเพิ่นไม่เจริญพุทธมนต์แล้วก็ ถวายผ้าไตร รับการถวายผ้าไตรเพื่อเป็นมงคลให้กับบ้านเนาะ แล้วก็วันที่เอ่อก็เลยวันที่หกเนี่ยผมสิกลับมาขอนแก่นเพื่อที่มาเตรียมสถานที่นะครับวันที่เจ็ดกับผมก็สิไปแสดงงานเต็มวงใจเกินร้อยยมเพื่อหนองฮีวันที่แปดมาปิดฤดูกาลเช้าวันที่เก้าเราก็ตักบาตรนะฮะเสาร์วันที่เก้าก็ตักบาตรนะครับและทีนี้มีกลุ่มปิดวันปิดฤดูกาลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทนะครับ กลุ่มปิดมือปิดฤดูกาลหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทวันนี้นะครับเลี้ยงปิดฤดูกาลเนี่ยเราก็จะไลฟ์เข้าไปในกลุ่มด้วยนะครับก็คือแถมฟรีให้ทุกท่านนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าผมเป็นอย่างคือผมมาแจ้งเตือนคือผมยุ่งแบบ คือจังที่ผมโพสต์ชี้แจงไปล่ะว่าบางเทื่อมันมันแยกล่างบ่ได้เนาะแต่ก็พยายามจัดสรรทุกอย่างให้มันดีแล้วก็ ให้มันดีแล้วก็ balance ทุกอย่างให้มันลงโตที่สุดนะฮะ สมองนี่คือบ่ได้หยุดทำงานเลยช่วงนี้ นะ นอนมากนี้ค่ะตาไม่ค่อยสู้แสงได้ครับได้ครับจริงๆใส่แว่นตาหรือบ่ใส่แว่นนี่ก็ พี่น้องอย่าซีเรียสเถอะบางเทื่อ บางเทื่อมันตามันบ่เป็นตะเบิงมันบ่ผมบ่ค่อยได้นอน ครับ ฉะนั้นก็จังมาบอกพี่น้องในไลฟ์สดที่เบิงอยู่กันอยู่ขณะนี้ว่า วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย เอ่อวันที่วันวันนี้นะครับมันเห็นบ่ลงหน้าลงหลังละวันนี้นะครับเราจะมีการเลี้ยงเป็นงานเลี้ยงภายในมีวงลำสิ่งเดือนฉายดาวยั่วแล้วก็จะมีน้องๆนะครับน้องๆแดนเซอร์นะครับพอดีผมให้โจทย์ไปว่าลูกๆเราจะได้สนุกร่วมกันวันนี้ให้จับกลุ่มกัน ทำคาบาเร่โชว์ให้ให้ดูหน่อย ทำคาบาเร่โชว์ให้ดูหน่อยสามารถเอาชุดเอาอุปกรณ์ของวงมาใช้ได้เลย ขอสามกลุ่มสามโชว์นะครับพ่อให้โชว์สนับสนุนโชว์ละ สามพัน บาท นะครับฉะนั้นพี่น้องกับเขามาเบิงเด้อเป็นตำมวนอยู่เป็นตำมีสีสันมือแรงกับให้ลูกน้องปกติวงเฮาเนี่ยก็จะมีกติกาแบบบ่ให้ดื่มบ่อาจแชร์ลงกลุ่มคณะเนี่ยแชร์ไลฟ์สดไอลงกลุ่มคณะให้เขาซอยแชร์เนี่ย ครับลูกน้องคันบ่บอกกับบ่แชร์ แชร์ขายบัตรซอยเนี้ยไฟสุดท้ายเลยที่นี่มือปิดฤดูกาลมือสำคัญแล้วเส้นชัยของพวกเขาแล้วก็เลยแบบบ่อยากให้พี่น้องล่อมือปิดดอกเข้ากลุ่มตั้งแต่มือนี้เลยเข้าวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับตอนนี้แอดมินกำลังดึงทุกคนเข้ากลุ่มอยู่นะครับใครที่กดลิงก์ตอนนี้โอนตอนนี้เข้ากลุ่มได้ตอนนี้เลยถ้าผู้ใดยังไม่ทันได้ได้ส่งมาเฟซส่วนตัวผม ผมมีเวลาถึงบ่ายโมงเพราะว่าบ่ายโมงคุณแอนตื่นนี่จะไปซื้อเครื่องดื่มนะครับสิเข้าในเมืองไปซื้อเครื่องดื่ม ฉะนั้นทุกคนฝ่าวกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วเขาไปปูสาดล่อสิได้เบิงบรรยากาศงานเลี้ยงภายในมือนี้พร้อมนะครับแล้วก็จะได้ฉลองวันเส้นชัยใจเกินร้อยปีที่เก้าก็คือวันที่แปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ปิดฤดูกาลบางคนในคอมเมนต์นี่ยังถามเสยอยู่ด้วยว่าปิดฤดูกาลอยู่ใสเนี่ย จักสิว่าจังใด นะฮะเอาฟังค่อยๆฟังไปปิดฤดูกาลวันที่แปดมิถุนายนที่จะถึงนี้ ที่วัดสว่างมงคลบ้านโนนสแบงบ้านพักหมอลำใจเกินร้อย กดค้นหาเขาไปใน Google มาบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะฮะมา คันถามแล้วผมบรรยายอธิบายไปแล้วจะต้องมาคันบ่มาเนี่ยมันสิเสียคำบอกต่อกันนี่ถามคือจังซื้อของต่อคักๆแล้วบ่ซื้อนั่นไหม อารมณ์เดียวกันฉะนั้นถามแล้วว่าปิดวงอยู่ใสปิดวงมือใดนี่ ให้ผมบอกแล้วนี่ให้มาเด้อนะครับให้มามันจังสิ บ่เสียคำบอกต่อกันบ่แม่นซื้อของต่อแล้วบ่ซื้อเด้ ไปซื้อของไปต่อรองเขาแล้วบ่ซื้อนี่มัน มันบ่แม่นแนวคือกันล่ะครับถามว่าปิดมือใด อ่าบัตรราคาเท่าใดแสดงแบบใดแต่ว่าเฮาตอบไปแล้ว สุดท้ายเราบ่มาซ้ำ <laughs> คนแบบนี้ก็มีหลาย นะกดลิงก์ที่ปักหมุดนะจะได้ฉลองเส้นชัยนะครับให้กำลังใจกัน เพื่อเติมพลังให้กับหมอลำใจเกินร้อย นะครับ ในมือสิ้นสุดฤดูกาลที่เก้า แปดมิถุนายนนี้ใครสะดวกมาที่หน้าเวทีก็มาเลยบ้านนนสแบงบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยแต่ใครมาไม่ได้กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มนะครับคุณแม่คุณย่าคุณยาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งบอยทั้งแอนแล้วก็ทั้งน้องเพชรน้องพลอยแล้วก็ลูกๆแฟนคลับลูกๆหมอลำใจเกินร้อยเนาะนะครับ ผู้ใดเข้ากลุ่มปิดฤดูกาลเนี่ยที่สิได้เบิ้งเต็มๆวันที่แปดที่จะถึงเนี่ยสิได้เบิ้งมือนี้พร้อมวันนี้เรามีงานเลี้ยงภายในนะฮะมีงานเลี้ยงภายในให้ลูกๆได้แสดงออกนะฮะสิ่งที่พี่น้องบ่เคยเห็นก็สิ บ่ได้เห็น อ่าสิ่งที่พี่น้องบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นนะครับ เพิ่นบ่มีแนวถามซื่อๆดอกเอา <laughs> บ่มีแนวตาม บ่มีแนวถามก็สิตามติ โอ้วางสัน ครับ พี่น้องก็สิได้เห็นมือแรงสิ่งที่บ่เคยเห็นก็สิได้เห็นสิได้ให้กำลังใจลูกๆเขาจัดโชว์คาบาเร่ให้เบิ่งแล้วก็เบิ่งลำสิ่งเดือนฉายดาวยั่วนะครับแอนก็นั่งรถมาเพิ่งถึงตอนเช้านะครับเพื่อที่จะมาร่วมงาน เลี้ยงขอบคุณสมาชิกใจเกินร้อยวันนี้ นะครับผม วันที่แปดแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่เนี่ย ด้วยว่ามันเป็นสถานที่เนาะมันเป็นบ้านโครงการ เชิญบ่ทัวบ่ถึงดอกคันสิเชิญพี่น้องผู้ใกล้ชิดสนิทสนมคือหลายเนาะธรรมดามันเป็นหมอลำมันก็มีคนหักคนแพงคนสนับสนุนหลาย นะครับก็อยากเชิญมาทุกท่านทุกคนผู้ละแต่เชิญมาบ่ได้แต่ก็สิไลฟ์สดให้เบิ่งในกลุ่มนี่คือกันถือว่าพวกเฮานี่ได้สนับสนุนกันแล้วก็มาแสดงความยินดีกันในกลุ่มปิดฤดูกาลนี่เด้อยินดีสองอย่างคือยินดีในมือปิดฤดูกาลวันที่แปดแล้วก็ยินดีมือใหญ่เข้ามาอยู่บ้านใหม่ใส่หญ้าเต็ม วันที่เก้ามิถุนายนนะฮะต่อกันเลยมีพี่อ้อมไม้เมืองมาร้องเพลงด้วย นะครับกับพี่น้องมาบ่ได้กับเขากุ้มหลักง่ายสุดพี่น้องขันมา กะสิ เติมน้ำมูกน้ำมันกะสิมาคอยมารอเวลามาแต่งตัวหาชุดหาเสื้อผ้าอีหยังสิ ก็คือบ่ต้อง ยากเลยครับทรงใจมาเขาในกลุ่มนี่ก็ถือว่าพี่น้องมีพระคุณ กับพวกเฮา นะฮะแต่จริงๆพี่น้องทุกๆท่านเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีพระคุณเก้าปีกับการพิสูจน์เอาผลงานพิสูจน์สายตาพี่น้องนะฮะโดยเฉพาะ อย่างยิ่ง แฟนคลับ เอฟ ซี ที่จับกลุ่มกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนให้การสนับสนุน เหนือสิ่งอื่นใดนั้นคือเจ้าภาพที่ให้ความเมตตาให้ความเชื่อใจไว้วางใจปีนี้สองร้อยสิบแปดงาน นะครับสองร้อยสิบแปดงานที่ ที่มีโอกาสได้ไปกราบรับใส่พี่น้องนะฮะทั่วประเทศทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะคันบ่มีเจ้าภาพคันบ่มีคุณผู้ชมเนี่ยก็บ่มีเจ้าภาพคันบ่มีเจ้าภาพหมอลำก็บ่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ นะครับ บางบงบางเจ้าภาพบางท่านบางคนเนี่ยปักหลักจ้าง คณะใดสิดีสิเด่นมาแต่ไสก็สร้างขอแต่เป็นบอยศิริชัย นะฮะทุกปีบ่เคยเปลี่ยนใจเก้าปีที่จ้างกันต่อเนื่องมานะครับก็ถือว่าท่านเป็นเป็นผู้มีการละคุณมีพระคุณกับหมอลำใจกันลอยรอเลี้ยงกันมานะครับคันบ่มีคนเบิงบ่มีผู้จ้างก็บ่จักว่าสิลงทุนลงฮ้อนกันไปแบบใดจะไปต่อได้ยังไงหรือสิเฮ็ดเพื่อผู้ใดนะฮะคันเฮ็ดไปแล้วผลงานเฮ็ดออกไปแล้วบ่ถืออกถือใจเฮ็ดหยังไปพี่น้องก็บ่นิยมสมพรนะครับมันก็ก็บ่มีกำลังใจในการสร้างงานแต่ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ที่เฮ็ดให้ใจก็ลอยอยู่ ยืนยัดได้ฮอดปีที่เก้าเนี่ย ก็คือ ความฮักความผูกพันพี่น้องเข้าใจยอมรับ support มาในรูปแบบลักษณะใดก็ถือว่าเป็นลูกกูหลานกูถือว่าเป็นน้องกูอ้ายกูนะฮะ พี่น้องบ่ถิ่มบ่ปามันก็เลยเฮ็ดให้มาได้แล้วก็งานต่อเนื่องกันไปปีต่อไปทั้งหน้า พี่น้องก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องผลงานการแสดงคือผมวางแผนทีมงานส่วนมากของเฮาเนี่ยโครงสร้างของวงเนี่ย องค์ประกอบหลักของวงมันมีแต่คนเก่ามันก็หูใจหูไทม์ไลน์หูเวลากันแล้วว่าแต่ละช่วงเขาสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแบบใดจังซี่ครับยังฉากการแสดงเนี่ยเขาก็เตรียมกันไว้ตั้งแต่ปลายปีเสร็จเรียบร้อยชุดก็ตัดมาตั้งแต่ปลายปีนะฮะ ซุ่มล่ำก็ล่ำไปซุ่มอยู่บ้านก็ตัดชุดนะฮะเขาบ่ได้หยุดนิ่งในการที่จะสั่งสรรสร้างงาน นะครับ น้องๆสมาชิกก็บ่น่าสิมีการเปลี่ยนแปลงถ่ายเทเด้ครับเบิ่งเบิ่งลักษณะอยู่นี่ นะฮะบ่บ่มีผู้ใหญ่วงปีนี้บ่บ่มีผู้ใหญ่วงแต่ว่าก็มีคนใหม่เข้ามาอยู่แต่ว่าผมบางคนคือเฉลยบ่ทันได้นะครับบางคนพี่น้องก็ใจเย็นๆโอ้ใจรอก็ต้องคอยๆเฉลยไปก็สั่นมันสิบ่เซอร์ไพรส์เนาะนะฮะการแสดงอีหยังต่างๆคือกันคันบางเทื่อคันผมมาบอกให้ฟังหมด มันก็สิบ่ตื่นเต้นมันก็สิลุยก่อนแม่นบ่ล่ะเออคือจังสิล่ำเป็นเรื่องเป็นนิทานแต่ว่าฉากแรกนี่มาบอกให้คนฟังหมดแล้วคนก็จักสิอยู่ฟังอีหยังต่อไปถือบ่นะครับเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเดี๋ยวผม จะรับทุกท่านเข้ากลุ่มด้วยตัวเองเลยตอนนี้นะครับผมกับเป็นแอดมินอยู่ในหันละหรือนายเอารีโมทไปไว้ข้างทีวีที่เขาเอาไปย้ายไว้ในทีวีเครื่องหนึ่งมันอยู่ห้องทั้งล่างมั้ง เครื่องหน่อยของทั้งล่างเครื่องใหญ่ของทั้งเทิง
โอ้ได้รูปเลย
แม่นบ่ลอง
อันนี้ของไอ้มา
จังหวะ เออเขา
อันนี้อันนี้อันนี้
เออ ยินดีด้วยจ้าพี่บอยคำคุณครับขอบพระคุณครับครับ ใหญ่เงินใหม่ใส่หยาเต็มครับธรรมดานี่แหละพี่น้องแต่ว่าคือช่วงนี้แอนก็มีงานทุกมือแต่แต่ก็โทรหากันตลอดอัปเดตกันตลอดว่าคือจัดงานผมก็เฮ็ดเองนะผมผมเป็นคนจัดงานเองมาแต่ได้ตั้งแต่ตั้งวงมานี่อยู่บ้านเนี่ยก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ระดับรัฐมนตรีระดับอีหยังมากเนี่ยก็บ่เคยจ้าง organize จริงๆแอนก็ย่านผมเมื่อย เราจ้าง organize ให้มาดูแลดีไหมอีหยังสินะเขาก็แขกมันก็บ่ได้หลายคนเนาะจังช่วงทำบุญจังซี่ก็บ่ได้มี แต่พี่น้องนนท์แสบงผมก็บ่ได้เชิญผมก็ย่านเพิ่นยาก นะครับผมก็ว่าเอาใจเอากำลังใจมา เอ่อกับพ่อแล้วล่ะนะครับทั้งทั้งปิดวงอยู่บ้านพร้อมเพิ่นก็สิดูแลทั้งวัดญาติพี่น้องทั้งฝ่ายผมนะครับก็สิมาแต่ไทยเฮือนมาตะปลัดกับแม่แตนมาค้ำคุ้นให้ นะครับแล้วก็ทั้งบันหวยเตยแม่แตนก็ว่ามาประมาณสี่หาคน นะครับแล้วก็มีพ่อปอแม่หวีนะฮะที่เฮ็ดพิธีช่วงเช้าก็สิเป็นพิธีแบบอีสานนะครับก็สิ เอ่อพ่อปอฉลาดหน่อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาติเพิ่นก็สิมาเป็นพามผ้ายางอ้อมบ้านผ้าหาบเงินหาบทอง ยางอ้อมบ้านอีหยังก่อเพิ่นว่ามาทำเมืองหมันคันท่องติ นะฮะเพิ่นก็สิมา ทำพิธีแบบอีสานขึ้นเงินไม่ใส่หยาเต็มนะฮะสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงก็สิเป็นพิธีเจริญพุทธมนต์ครับตอนแรกว่าสินิมนต์หลวงลุง รูปเดียวแต่ว่าบัดที่นี่ผมก็เลยว่าโอ้ คือเฮากะ ผมเป็นคนที่แบบแต่ละปีทำบุญอยู่ตลอดได้ถวายผ้าไตรเป็นหัวใจ นะฮะต้องต้องมีโอกาสถวายผ้าไตรอย่างน้อยปีนึงเนี่ยต้องได้ถวายปีละเก้าไตรก็เลยนิมนต์พระเก้ารูปมาเจริญพุทธมนต์ นะครับนิมนต์พระเก้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ อ่า ตอนแรกนะครับก็มี มีกินเลี้ยง ประมาณหกโมงแลง ก็มีภูมิกับ อ้าย พี่เขยเป็นภูมิกับอยู่ขอนแก่น นะครับ แล้วก็ พ่อผู้ว่า นะฮะ มาเบิ่นสิมาค้ำคูณให้แล้วก็มีหัวหน้าหมอลำที่เฮาเคยได้ไปเพิ่งพาอาศัยเพิ่นจังพ่อเอเมื่อวานพ่อเอก็มาอยู่นำเหมิดมือ นะครับจังพ่อเอ พอดาบสอปฐมแม่อิ๋วแอนก็เคยไปอยู่น้ำเพิ่น นะครับแล้วก็บอสโจสาวหน่อยผม ผมเคยไปอยู่สาวหน่อยด้วยครับพี่น้องรู้จักบ่ พี่น้องเคยเคยได้ยินเรื่องผมเคยเป็น สมาชิกวงสาวหน่อยบ่ครับแต่นี่เว้าไม่คือไม่มันก็ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนาะน่าสิประมาณปีสองพันห้าร้อย สี่สิบ หก สี่สิบเจ็ดผมอยู่คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมก็เคยไปเพิงบารมี พอสงกรานต์น้ำวงศาแม่สุภาพน้ำวงศานะครับตอนนั้นพี่โจกับเป็นหมอลำน้ำกันล่ำล่ำคู่กันเพิ่นเป็นพระเอกเด้บอสโจผมเป็นโตโกงถือว่าเป็นหมอลำรุ่นใหม่ในในยุคนั้นเป็นหมอลำแบบวัยรุ่นในยุคนั้นนะครับเป็นลำเพิ่น ผมอยู่น้ำเพิ่นสามปี แอนอรดีนี่มาอยู่สาวหน่อยนี่ช่วงหลังๆพี่ครับช่วงเป็นยุคใหม่พี่ของผมนั่งเป็นยุคเก่ารับงานเก่าหมื่น รับงานเก่าหมื่นกว่าบาทนะฮะเต็มวงสาวหน่อยตอนช่วงที่ผมไปอยู่นะครับเก่าหมื่นหรือแสนกว่าบาทประมาณนี้ นะครับเพราะกะเชิญผู้ใหญ่ที่เพิ่นเป็นเคยได้ อาศัย เคยได้กินได้อยู่น้ำเพิ่นนะฮะจังพอสมจิตเพิ่นเป็นคู่ผม นะครับ พอสมจิตบอทอง อ่า แล้วก็พอ ดาบสอของแอนนะครับแล้วก็บอสโจนะฮะ บอสโจสาวน้อยเพชรแพงนี่ก็ถือว่า เป็นพ่อเป็นแม่ทึ่งของแอนทึ่งของบอยเด้เพราะว่าแอนก็เคยไปอยู่สาวน้อยผมก็เคยไปอยู่สาวน้อย นะครับ ครับฉะนั้นแล้วก็จังอยากให้ทุกคนได้เข้ากลุ่มนะฮะแสดงความยินดีสองอย่างก็คือ มือปิดฤดูกาลพี่น้องสิได้เบิ่งสองเวทีปะทะกันเวทีแอนตั้งข้างเวทีหมอลำใจเกินร้อย เวทีแอนอรดีตั้งข้างเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ แสดงความยินดีน้ำกันในมือขึ้นบ้านใหม่ใส่ยาเต็ม นะครับให้พี่น้องอวยพรให้เด้อให้อยู่เย็นเป็นสุขให้คำให้คุณ ผู้ใด มาอยู่เฮือนหลังนี้ก็ให้มีสุขภาพแข็งแรง จะเลื่อนลุงเรื่องยิ่งยิ่งขึ้นไป ผมเพิ่งคลอดเลยบักลาคลอดปีใด โอนแล้วเด้อจ้าอายส่งลิงก์ให้น้องในเด้อครับผู้ใดยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มคือใครที่โอนเข้าไปแล้วยิ่งอายุเยอะยิ่งหล่อโอ้ยพี่อันปัด แม่นบ่ล่ะบ่แม่นโยกันใส่ น้ำเล็บแมวติ ครับ ครับก็มามาเชิญชวนพี่น้องครับมาเรียนเชิญพี่น้องเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มปิดนะครับ เส้นชัยใจเกินร้อยปีที่เก้านะถือว่าเป็นเมื่อปิดฤดูกาลนี่ผมสิบอกอยู่เสมอว่ามันเป็นมือ ที่ประกาศ ว่าพวกเขาถึงเส้นชัยแล้ว ในระหว่างทางเนี่ยสองร้อยสิบแปดงานตลอดฤดูกาลที่เก้าเริ่มสตาร์ทตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเดินสาย ขึ้นเหนือล่องใต้ตะเวนออกตะเวนตกร่วมแล้วหลายพันกิโลครับหลายพันกิโล หยาดเหงื่อแรงกายแม้กระทั่งน้ำตา ของคนในองค์กรทั่วสิครับเคลื่อนทั่วสิพานมาได้แต่ละมือแต่ละงาน แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี สู่ฟ้าฟันกันมาบางคนสู่บ่ไหวก็ถอยก็มีหลายนะครับแต่ละปีมันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดา